รองเท้าไม่เป็นมิตรต่อทางขึ้นครับ ชาโคยังแพทย์อ่ะ เอาละครับเปิดแนวใหม่ไปเลยดูดิเฮ้ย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 อย่ามองไปข้างล่างแค่นั้นเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยสูงเหมือนกันว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันถ้ามองลงไป วันนี้ครับผมเราผ่านมาแม่ใครมาขึ้นตอนนี้ เอาครับผมตอนนี้เราผ่านมาตรงสะพานพระราม 8แล้วพอดีเขามีงานอยู่พอดีครับงานวัดเนี่ยเราเคยสร้างตำนานไว้ตำนานหนึ่งนะครับผมหมูกระทะ39 บาทเมื่อ3 ปีที่แล้ว
3-4 ปีมาแล้ว3 ปีมี
ประมาณนั้นนะครับผมคนยังคิดถึงแล้วก็นึกถึงว่าพี่ไปกินหมูกระทะ39 บาทอีกทีดิหาหมูกระทะ39 บาทกินลองดูว่าเวอร์ชัน2022 เนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนยังอร่อยเหมือนเดิมไหมราคา39 บาทครับเหมือนเดิมครับ
ยุคนี้หมูแพงด้วย
ยุคนี้หมูแพงเดี๋ยวเราไปดูว่าวัตถุดิบเป็นยังไง39 บาทเวอร์ชั่นข้าวของแพงเนี่ย39 บาทแล้วพอเลยนะเราไม่มีเติมแล้วนะเวอร์ชันนี้
2 อันได้ไหมล่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอลงจากไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยอย่าขยับเยอะมันสาย
โอ้ยอย่าลงเร็วนะ ตามมาฮะตอนแรกจะกินหมูกระทะ39นะแต่เจอร้านแฟนคลับต้องเอาเลยวะ
ร้านแฟนคลับ เอาสักนิดนึง
สวัสดีครับ อันไหนมีเนื้อหมาเนื้อหมา
เตรียมมาแล้วมันเตรียมมาแล้วมันเตรียมมาแล้วมันเตรียมมาแล้ว
ง้างรอเลยมีจอมือสองเตรียมแล้ว
ผมเตรียมไว้ให้สำหรับพี่อีทอยู่แล้ว
เฮ้ย
สายวินเทจเหรอ
ไม่ใช่วิเทศแต่เกษตรอินทรีย์
นี่ ไอตัวนี้วันเล่นแต่โซเชียลอันนี้คือยี่ห้อของอาจารย์เองเหรอ
ใช่ครับพี่เป็นโรงงานเลยครับพี่
เหรอโรงงานหมายถึงโรงงานทำหอยจ้อเนี่ยเหรอ
ใช่ครับพี่
เย็ดโดเฮ้ยผมขอลองหน่อยเฮ้ยแล้วถ้าเพื่อนๆอยากมากินซื้ออุดหนุนเนี่ยคือต้องสั่งยังไงครับเอาหน่อยเว้ยเฮ้ย มหาชัยนี่ทำไมไม่เอาไอติมมาขายเหรอ
ไอ้นี่ไง ท่าฉลามที่ไปอ่ะใช่ไหม
ท่าฉลอง
อ๋อโอเคไอ้นี่ได้ยินแล้ว
ได้ อันนี้ไว
ได้ไวอยู่ไวอยู่ไวอยู่
แสดงว่ารอดักอยู่ฮะพวกกันเฮ้ยลองสั่งไปกินได้ปกติคือที่เราเคยเห็นกันปกติอะ
สั่งในเพจสั่งใน
มันจะเล็กกว่านี้ใช่ใช่
เล็กๆแบบเล็กๆอะ
หอยจ้อวันเพ็ญ
ขอลองก่อนนะอาจารย์
ต่ำๆต้องมี10แจ๊บแหละผมว่า
ไปดูช่องไหนมาของเต็มห้าเองนะ มึงกินหอยจ้อไม่น่ากินอ่ะจริงๆเขาส่งไปให้เราชิมที่บ้าน
ไอ้เหี้ยมันร้อน
อย่างเงี้ยเป็นวิธีถูกต้องใช่ป่ะ เฮ้ยพูดอะไรหน่อยเด็
โอ้ย
ทะลุแมสเลยอ่ะโอ้โห
ประมวลนานนะพี่
ประมวลนาน
รุ่มหยดนะเขารุ่มหยดไม่รู้เรื่องอะไรไปแล้วเลย ไส้มันหนึบนะมันไม่ได้ร่วนแบบมันแน่นอ่ะมันแน่นอ่ะ
ใช่แล้วเรามันจะแบบมีกลิ่นพริกไทยหน่อยๆ
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้เป็นปรุงทรงเครื่อง40 บาทแต่ถ้าอันเนี้ย150
ทำไมมันราคาต่างกัน
เราใช้กรรเชียงปูพี่
ที่ว่ายถอย
อ๋อ
เราคัดกรรเชียงปูพิเศษ
หลังไง ใช่ป่ะ
คนละกันเชียงพี่
อ๋อ
ไม่ผมรอดักว่าไอเนี่ยจะเล่นหรือไอเนี่ยจะเล่น อันเนี้ยน่าสนใจมากเลยอะสำหรับคนที่ชอบแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อมันใช่ไหม
ครับ
นี่เห็นป่ะ มันจะเป็นแบบ
ปูก้อนๆเลยอะค่ะ
เป็นก้อนเลยอะ
ปูก้อนเลย
เนี่ยเรื่องคือเนื้อปูต้องแบบเส้นเลยอ่ะ ห้อยจ้อวันเพ็ญ พวกการเอง นะครับผมฝากด้วยเข้าไปในแฟนเพจเขา
ครับ
ของดีมหาชัยไอติมกะทิข้างใน <laughs> เนี่ยปลาตกเงี้ยเอาขอบคุณมากครับพี่จ่ายเขาด้วยนะอุดหนุนตอนนี้
ราคาพิเศษ300แล้วกัน
ได้ เจอแล้วหมูกระทะ39 บาท
เฮ้ยน้องจินชื่อคุ้นเหมือนกันนะ
เอ้ยน้องจิน เจ้าที่เรากินไหมเนี่ย
น่าใช่จริงๆด้วยที่ผมเคยมาถ่ายใช่ไหมครับ
เฮ้ยเจ้าเดิมมันน้องจินว่ะ เจอกันอีกแล้วครับ
เจ้าของฉายาน้ำซุปวิ่งไง
น้ำซุปอะไรนะ น้ำซุปวิ่ง
ส้มตำวิ่ง
น้ำซุปแม่งโคตรวิ่ง
ตามอยู่นะเนี่ย
แล้วคิดดูไปเดินมาเจอพี่เขาอะเช็คหน่อยน้ำซุปยังวิ่งอยู่เปล่าหูยกี่ปีนะพี่3
เลือก
ปีเหมือนแป๊บเดียวจริงๆนะ
แม่โล่งกลมนะจะ 30ปี
โลกมันกลมจริงนะ
เลือกร้านนี้มาเจอร้านเดิม
จิ้มหูหมูมาแล้วครับ
จิ้มหูหมู
มากินหมูกระทะให้น้ำจิ้มหูหมู กลับมาอีกแล้ว39
39 บาท
บาทนะครับ
เจ้าเดิม
39 บาทในตำนานเจ้าเดิมอ๋อช้อนอยู่นี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
น้ำซุปก่อนไหมน้ำซุปก่อนไหม
ชิมน้ำซุปก่อนชิมน้ำหน่อยชิมน้ำ
ชิมน้ำก่อนไหมชิมน้ำก่อนไหม39 บาทนะทีเดียวนะ
ไม่ต้องคาดหวัง
คนละชุดไหมคนละชุดไหม ไม่มีอะไรเยอะครับการกินหมูกระทะ39นั่งหาที่ว่าง
เป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ย2 คำครับ
อร่อย
คนอ
ไม่ใช่เขาเผื่อเวลามันย่างไงแล้วอะไรมัน รสดีมันได้หล่นไปพอดีมันจะพอดีเป๊ะ
หรือว่าอร่อยคนอ
ชิมน้ำจิ้มหน่อยคุณชิมน้ำจิ้มหน่อยเพราะว่าสีไม่เหมือนหมูกระทะทั่วไปนะ
เอาใช่เหรอ
ที่เราเห็นมันจะเป็นน้ำจิ้มสีเข้มๆ
ไอ้ที่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้เนาะ ลองดูครับเฮ้ยเข้มมาเลยว่ะ
texture ดีอยู่
เข้มมาเลยว่ะ เชี่ย2 คำว่ะ
อร่อย
ชูรส
ไอ้ชิมหมูสดเลยได้ไหมหรือเพิ่มอีกตับหนึ่งเอาไหม
เอ้ยน้ำจิ้มมันไม่ใช่น้ำจิ้มที่เราเคยกินปกติเลย
กิน
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย
เหรอ
อร่อยจริงอร่อยจริงพี่ลองกินดิ
ขอชิมหน่อย แต่มันมีกึ่งซีฟู้ดนิดๆ
กับสุกี้เหรอ ใช่ป่ะมาดูหมูกระทะ39 บาทในยุคหมูแพงนะไม่ว่าจะเศษหมูเศษเหี้ยอะไรแม่งแพงหมดเยอะเลย
ครับ ใช่ครับ1 จาน39 นี่
แม่ หนึ่งจาน 39แล้วอย่างนี้นะ
ใช่
เอามันลงไปก่อนมันลงไป ใครเมาเหล้าที่อันนี้จองเลยนะตื่นขึ้นมาให้2 คำฮะสดชื่นนะโรงพยาบาลนะ นี่แสดงความเป็นแบบคาราวานไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยขน้ำกระดูกหมูเฮ้ย39โอเคนะพี่
ถ้าสมมติว่าเป็นมึงเนี่ย39เนี่ยมึงจะกินสักกี่ชามวะจะสั่งสักกี่ชุด
เอาตรงๆนะถ้าในตอนนี้นะถ้ามาชุดนี้นะไอ้เหี้ยจานเดียวก็อิ่มแล้ว
เอาไม่ต้องแน่นมากนะ
ใช่
แต่อย่าลืมว่าพอเวลาเป็นหมูกระทะแล้วมันจะย่างไปเรื่อยๆวุ้นเส้นนี่ก็ช่วยได้แล้วอิ่มท้องละ
ใช่มันย่างไปเรื่อยแค่นั้นเอง
พี่ครับเอาอีกชุดหนึ่งครับไอ้นี่หยิบสองที่หมดเลยเอาชุดเดิมนะครับไปเพิ่มไข่ได้ไหม
สอง เฮ้ยมีป่ะ
เอาไข่ไก่แผงหนึ่งครับ
เฮ้ยเอาไปทำเหี้ยอะไรขายโรตี
ต้มแก้บนไงพวกนี้เฮ้ยหาไว้ทางร้านไว้ไข่ไก่แปลกนะเว้ยเฮ้ย
แผงหนึ่งอะนะ
ยิ้มเลยทางร้านเลยยิ้มเลย
แค่แผงเดียวนะนี่จะ4-5 แผงตายอะ ต้องใส่เสื้อตัวลึกด้วยนะเลซับปินนะเลซับปินนะรีไวตัดขาบิ๊กอีคุณเป็นใครเนี่ยนี่คุณเป็นใครเนี่ยนี่คุณเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเลสปิน เต็มเลย เฮ้ยนี่ ขอพรแล้วไปเทตรงทางสามแพร่งนะ ไข่มึงอะ
ขึ้นเลยสัพเพ
วิธีตีไข่ไม่ให้แบบให้มันทั่วไปเลย ยังไม่ได้กินเลยนะไอ้โห
เฮ้ยหอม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 
ค่อยๆไล่ระดับแล้วค่อยๆมาแล้วนะ
ค่อยๆมาแล้วค่อยๆมาแล้วอาจารย์ผมว่าอันเนี้ยทานได้แล้ว
โอ้ยทานได้แล้ว
อันนี้ทานได้แล้วนะครับคุณผู้ชมถ่ายเห็นไหมถ่ายเห็นไหมสีเสืออะไร
เห็นฮะเห็นฮะ
ได้อยู่นะ
อมเหลืองแล้ว
ทิ้งไปเลยฮะ
นี่
วันนี้เราตรงมากินเมนูเดียวแล้วนะ เออ
ไม่ค่อยเจอน้ำจิ้มสูตรนี้ที่ไหนละใช่แต่เจอแต่แดงๆเขาหน่อยอ่ะ
ใช่ป่ะ น้ำจิ้มเหมือนบดถั่วลงไปด้วย
ใช่
ใช่ป่ะ
เป็นซีฟู้ดใส่ถั่ว
ซีฟู้ดใส่ถั่ว เนี่ย ใช่พี่
เป๊ะเลย ใช่
มันเลยหอมถั่วไง
กินคู่ไปเลยมีผักด้วย
โอ้โหเฮ้ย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 สูตรนี้เดือดว่ะ อุ้ย ฝนตกพรำๆ
กินหมูกระทะ
เออเลืออุ้ยอันเอา <laughs> ผมว่าชุ่มๆแบบนี้แม่งได้แม่งได้ เฮ้ยคุณภาพดีนะเนี่ยเฮ้ย
39 บาทยังถูกด้วย
เออว่าน้ำซุปแม่งวิ่งเหมือนเดิม
วิ่งเหมือนเดิมครับ
ป๋าน้ำซุปวิ่งเหมือนเดิมน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอะใส่ถั่วด้วยนะแบบถั่วลงไปด้วยใช่ป่ะ
ใส่ถั่วรสกระเทียมพริกลงเนาะ
ตายังลอยอยู่เลยใช่ใช่ เฮ้ยผมว่าคนที่ไม่กินจุอิ่มกินคำเดียวคอแห้งแล้ว
ไม่คุณซดน้ำไปด้วยไงเมื่อกี้
อ๋อทำไมท้ายทอยเย็นๆนะ เข้าทีละ
เวลามันเข้มไปมันจะเค็มเวลาต้มไปแล้วอ่ะ
เกือบแล้ว คุณเติมน้ำเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพอดีเป๊ะเฮ้ยแต่ผมเซอร์ไพรส์น้ำจิ้มมากเลยว่ะจาน
ได้ น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มแม่งอร่อยว่ะ คุณลองของคุณเลย
เฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าเยอะกว่าของมึงว่ะแต่ว่าเขาตักตรงตวงมา
ตรงตวงตรงตวงซิงเกิลใหม่อะตักตรงตวงอ่ะ
ตรงตวง
มาดิ
ไม่ต้องลีลาเยอะครับหมูกระทะก็โรยๆไปเลย
เออมันได้ feel นะ
เอาไว้ต้มหน่อยเอาไว้ตัก
อ๋ออีกแล้ว
ดูส
เชฟกระทะไหม้มาเลย
ิ
เฮ้ยกินได้เลยเหรอ
ไอ้นี่กินได้แล้วนะเนี่ยเพราะว่าน้ำมันร้อนหมูมันเด้งเลย
ลองดิ เห็นป่ะ
ต้มอร่อย
เหรอ ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเสียงเฮี้ยไปหน่อยครับเมื่อกี้ใช้ wireless ครับไอสัตว์ wireless แบตหมด <laughs> เมื่อกี้พี่โอ้บอกว่าต้มอร่อยใช่ไหม
ต้มอร่อยไม่เคยคุณลองชิมผม นี่
ขอหน่อยนะเสียงเฮี้ยนิดนึงนะจาน
ครับ
โอ้โหงานทำลายเพดานมาอีกแล้ว เวลาต้มอ่ะมันหนึบกว่า
ใช่แล้วรสชาติดีนะรสชาติกลมกล่อมด้วยนะเวลาต้มอ่ะ
เราอัพคลิปนี้ยังไม่รู้มันจะหมดไปยังไงแต่ว่าเอาอย่างนี้ถ้าใครเจอน้องจินให้ลองดูนะ
แล้วก็สังเกตหน้าพี่เขาดีๆ
สังเกตหน้าพี่เขาดี
ส่วนตัวชอบแบบต้มหรือย่างมากกว่า
ผมไม่ชอบย่างเพราะย่างเวลามันไหม้อะมันจะมีกลิ่นมัน
มันหอมมันหอม
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับผมหมูกระทะ
ครับ
2022ผมบอกเลยว่าน้องจินเดือดเหมือนเดิมเดือดกว่าเดิมด้วยน้ำจิ้ม
การันตี
สำหรับหมูกระทะ39 บาทให้ไปเลยนะครับที่3แสน
สามแจ๊บกระตุกกระตุกเลยเป็น6 ทีเลยเมื่อกี้
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินดูนะครับ
ครับตามเขาเรียกว่าตามคาราวานอีเวนต์เนาะ
ตามงาน คาราวานนะครับ เป็นยังไงล่ะครับผมเล่นสมัยแบตหมดไปเลยถือว่าภารกิจลุล่วงนะสำหรับคนที่คิดถึงหมูทะ39อ่ะเลือกกลับมาเจอน้องจินอีก
คำแรกเฮ้ยเราเจอกันอีกแล้ว
เขาก็จำเราได้เหรอเอาวันนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเหี้ยน้ำแม่งปิ่มเลย มาอีกแล้ว ถ้าตูมมาอีกทีเนี่ยจบนะ